วันนี้ครับ ผมก็มาสอนแก้ไขที่แบตเสียหรือแบตพังที่แบตเสื่อม ผมก็ลองเข้าแอปอันนั้นครับเข้าเลยครับ ผมก็เข้าไปให้ดูครับให้พิมพ์ว่าแบตเตอรี่ครับไป แก้ไขที่แบตไม่อื่น ผมก็พาโหลดแอป Play Store ได้เลยครับ ก็เข้าไปก็พิมพ์ค้นหา หรืออันนี้ก็ได้นี่ อันนี้ก็ได้ภาษาอังกฤษ นี่มันมีแบตตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม นี่ เนี่ยที่เป็นอันนี้ไหนเห็นไหม เนี่ยมันเป็นอันนี้น่ะ อันนี้ทำให้แบตแบบชาร์จเร็ว เวลาแบตเราช้าหรือแบตเราเสื่อมแบตเราชาร์จตั้งนาน เอ้าทำไมถึงเข้าไม่เร็ว คนก็งงใช่ไหม ผมก็มาสอน อันนี้ตัวภาษาอังกฤษแต่ผมลองพิมพ์ภาษาไทยให้ดูนะ อันนี้เป็นตัวภาษาอังกฤษนะ มาผมก็พิมพ์ภาษาไทยให้ดูแค่นี้ก็เจอมา นี่ ผมก็มาลองสอนครับนี่นะบอเอต่อแบตเตอรี่เห็นไหมแบตเตอรี่เฉย ผมลองหาครับ นี่นะแค่นี้ก็เจอแล้วเห็นไหมให้พิมพ์อันนี้ก็ได้แบตเตอรี่นี่แค่นี้ก็เจอแล้ว นี่เห็นไหมแบตเตอรี่ที่มันอืดกำลังอัดคลิปอยู่ ผมว่าพาไปดูอันนี้นะ ดูอันนี้ที่การรีวิวแบตมาทำมันก็ ผมมาสอนรีวิวแบตนะ
Your phone is usually reliable, but the second you're about to press send, it runs out of life and completely dies.
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูครับ
You won't be home for another hour to get your charger.
นี่นะที่ YouTube สอนทำ
Extra battery doesn't let this happen to your phone.
ผม เห็นไหม แล้ว ผมพาไปดูครับ
This powerful battery saving and fast charging app extends your phone's life so there's no more unnecessary interruptions.
ที่ไฟแบ ตเป็นไงเด้ง แบตเราก็ได้ ชาร์จเร็วๆนี่พาไปดู
Plug in charging device and fast charging automatically start. Never worry if your phone is going to last until the end of the day or not.
นี่แบต ยังอืดถึง
This app has many tricks to conserve energy and lets you squeeze in those last minute messages.
ค่ำ
It even has the bonus of keeping your phone cool and cleaning out junk files that take up space. Never worry if your phone can keep up with your busy life. It's as easy as downloading this app.
นี่ครับดูจบแล้วครับ แล้วผมพาไปดูครับนี่ครับ อันนี้แบตเตอรี่อืดมาก อันนี้ทำให้แบตเตอรี่อืดนะ แบตเราแบบเวลาแบตช้าน่ะ เราโหลดอันนี้มาได้เลย โหลดนี้ได้ เราห้ามพิมพ์อะไรไหมรู้ไหมห้ามพิมพ์อะไรให้เขา ห้ามพิมพ์ให้5ดาวนะ อย่าส่งให้5ดาวเข้าใจไหมคุณห้ามเขียนไว้เขา5ดาว ถ้าเกิดคุณไม่เขียนแบตเราจะไม่อึดก็มี ผมลองเขียนให้เขาครับแบตเตอรี่ดีว่า แบตโต โรอีลี นี่แบตเตอรี่ก็พอเอาแบตเตอรี่ดีๆเนาะ นี่แบตเตอรี่ดีมากเหมาะก็มาก นี่ผมส่งให้คอมเราให้เขาเลยอย่าลืมส่งคอมเมนต์นะเข้าใจไหม เสร็จ ไป นี่ผมทำเสร็จละเห็นไหมผมเข้าไปดูใหม่อันนี้แค่เด้งออกเฉยมันกด นี่เข้าไปแล้ว นี่นะผมพิมพ์เข้าไปเรียบร้อยละ แบตดีมาผมเข้าไปดูให้ดูนะ การสอน อันนี้พวกแบตตัวนี้นะผมเอามาสอน คุณต้องเปิดนี่คุณเปิดอนุญาต อันนี้แล้วแต่คุณชอบนะ อันนี้กดโอเค อันนี้แล้วแต่คุณชอบเวลาคุณชอบอยาก ให้แบตอึดใช่ไหมแล้วคุณก็กดอันนี้ stop นี่มันทำให้หน้าจอมืด โอ้อันนี้เป็นธรรมชาติอันนี้คุณกดสีเขียว หรืออันนี้ อันนี้สว่างหรืออันนี้ก็ได้ นี่ เห็นไหม มาสอนการชาร์จแบต การชาร์จแบตมันทำให้ชาร์จเข้าเร็วหรือเอากี่เปอร์เซ็นต์ เอา10% หรือเอา 60% หรือก็เอาไหนก็ได้นี่ ผมเอาขอ100 เซนด้วยกันผมขอเอาแบบ อันนี้ที่ปรับแจ้งเตือนแบตเต็มนะแบตเต็มเวลาเราชาร์จแบตเต็มร้อยน่ะ ที่เปิดแจ้งเตือนเป็นงี้นะเห็นไหม ผมชอบตั้งไงดีวะ ตั้งอันไหนดีวะผมชอบตั้งอันไหนดีนะ ผมก็ไม่รู้น่ะ อันไหนดี ผมชอบตั้งอันนี้นะอันนี้นะคล้ายๆกับเสียงเคาะประตู ผมฟังออก ตัวผมพา อันนี้ห้ามเปิดนะ เปิดแล้วไม่มีประโยชน์เท่าไหร่มีแค่ไม่มีประโยชน์เฉยๆ ผมมาสอนนี่แก้ไขนี้ เวลาเราชาร์จแบตแล้วเราเปิดอันนี้คอยมันได้ชาร์จเร็วเห็นไหม อันนี้ข้างสอง เราเลยแบบล้างขยะนี้ให้ออกล้างขยะนี้ อันนี้คุณต้องล้างขยะนี้เข้าใจไหม อันนี้ตัวสอนตัวแอปนี้ดีนะแอปนี้เป็นการชาร์จแบตเข้าเร็วอย่างดีด้วยเห็นไหม โอ้โหชาร์จเข้าดีไม่ง่ายก็ไม่ยาก ก็ทำให้แบตเราอืดด้วยเห็นไหม มาข้างที่สาม ระบายความร้อนครับระบายความร้อน นี่เดี๋ยวคุณก็กดแบบด้านล่างสีดำเลยแล้วคุณก็กดแบบทางล่างเลยนะสีดำๆนี่ กดไปเลยเห็นไหม นี่ก็ง่ายๆ ผมว่ากดแบบ ทีเดียวไปเลย นี่ เล่นได้ 12% ได้ 12 ชั่วโมง อันนี้ผมแค่พูดผิดนะ 12% พูดผิด นี่แบตมันทำให้แบตอึดได้ นี่กันสอนเห็นไหม มันจะมีข้อความผงนี่เห็นไหม เป็นรอยแบตเข้าใจไหม แบตเราก็ได้อึด ก็ได้เล่นเกมนานๆ เราก็ได้เล่นสบาย เราก็ได้ไม่บ่น ก็ถ้าเกิดเราบ่นว่าอ๋อทำไมถึงแบตเราหมดจัง ทำไมถึงแบตเราหมดเร็วจัง เป็นไร มันเป็นไรถึงแบตหมดเร็วจัง อันนี้การสอนแก้ไขนะ คนที่ดู YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดดิ่งนะ ให้กำลังใจผมด้วย มา ผมเป็นคนช่องทำ YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะ กดติ๊งๆนะ ติดตามผมได้เลย ผมก็พารีวิวให้ดีๆ สอนด้วย